น้องน้ำขิง น้องน้ำขิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดมหาสารคามจ้ะ
มหาสารคามนะจ๊ะ ตัวเราแค่นี้ใจเราแค่ไหนจ๊ะ
ใจใหญ่ กว่าโลกใบนี้เลยค่ะ
ใจใหญ่กว่าโลกใบนี้ อ้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าใจใหญ่กว่าโลกใบนี้ แบบฉบับของน้ำขิงจะเป็นยังไง น้ำขิงมี 10 วินาทีทำให้เต็มที่นะครับ และ 10 วินาทีนี้เป็นของ น้ำขิงจ้ะ
ได้เวลาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วแมันบ่พี่น้อง ฮอดเวลามาจีหอยกันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เออ ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนคณาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกวงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย
น้ำขิงเป็นคนกล้านะคะแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะอันนี้ก็เป็นจุดดีมากๆนะคะแล้วก็เต้นน่าสนใจนะคะจนกระทั่งเข้าร้อง มันมีความกังขาเกิดขึ้นนะคะของคนฟัง ว่าเอ๊ะ ตรงคีย์ไหมนะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะต้องไม่ลืมต้องไม่ทิ้งตรงนี้นะคะไปปรับปรุงเรื่องการร้องค่ะ
ครับผม
พี่ว่ามันเป็นเรื่องการ pitch โน้ตในหูก่อนที่ว่า มันไม่ถูกตั้งโน้ตให้ตรงกับตัว backing track ก็เลยแบบหากว่าจะหาเจอเนาะเกือบจะจบเพลงไปแล้วเหมือนกันเนาะ โอเคขอบคุณครับ
<laughs>
Idol Paradise.